สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมเรามาทำภารกิจดูดปืนเพื่อนกันครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าสิ่งนี้จะเรียกภารกิจได้หรือเปล่านะครับเนี่ย
Yeah, boy.
เป็นยังไงล่ะแล้วใช้ปืนคนอื่นมันทรงพลังครับท่านผู้ชม โอ้ยยิงคมเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ยศัตรูเขาเล่นยาวแค่คนเดียวครับเมื่อตะกี้ ผมคิดว่าตอนผมไปดูดปืนคนอื่นเนี่ยผมเล่นแต่ FN อย่างเดียวก็พอแล้วนะครับทำไมผมจะต้องไปเล่นปืนอื่นด้วยในเมื่อ FN มันโหดกว่าครับ เมื่อกี้ทีมผมตายตรงไหนวะเนี่ย โอ้โห แล้วเขาตายตรงนี้ว่ะท่านผู้ชม ควันปิดโมงเอาไว้ก่อนครับ รอบนี้ปืนลูกรักผมแฮะ ขอโทษทีนะครับผมเล่นได้ทุกปืนเลยว่ะเฮ้ย แล้วแต่ละปืนเนี่ยปืนโปรดผมทั้งนั้นครับ เป็นยังไงล่ะท่านผู้ชมได้เล่นปืนลูกรักก็อย่างนี้แหละครับทุกอย่างมันก็จะลงตัวไปหมดเลยรอดูว่าเพื่อนเราเขาตายตรงไหนกันบ้างครับท่านผู้ชม อ้าวเรียบร้อยเฮ้ยเพื่อนเอ็งตกน้ำตายอย่างนี้ผมจะไปเก็บปืนเอ็งได้ยังไงวะเนี่ย เสียงเท้าขวามือผมมีท่านผู้ชม มันไม่มีทางเลือกแล้วครับเพราะผมดูดปืนใครไม่ได้เลยไงก็ต้องเอาปืนพกเนี่ยแหละไปยิงคนอื่นเขา เฮ้อระเบิดฟรีเอ้าโอ้โห IUC เขาตกน้ำอีกแล้วครับอย่างนี้ผมจะเอาปืนใครเล่นล่ะครับเนี่ยอย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมแช่งให้เพื่อนผมตายอยู่ครับ ตรงสะพานมีครับเขาตัดเพื่อนเราไป นายคิดว่าผมจะไม่รู้อย่างนั้นเหรอครับว่านายอยู่ตรงนี้นะเฮ้อ เดี๋ยวผมเดินเข้าให้เองก็ได้ครับ ผมหาเพิ่มอีกประมาณสัก3คิวได้เนี่ยผมก็อิมมอร์ทัลแล้วนะครับท่านผู้ชม ปืนพี่มาแล้วเว้ย น้องสาวอยู่ไหนกันบ้างครับ เวรแล้วไง ไม่อยากเอาพกไปยิงคนอื่นเลยครับอยากได้ปืนเพื่อนไปยิงศพคนอื่นมากกว่าท่านผู้ชม ทีมผมตายกับระเบิดไป2คนครับ อันนี้อยากจะถามคำถามเดียวเลยนะครับผมออกไปปาดยิงเพิ่มทำไมวะเนี่ยทั้งๆที่เมื่อกี้ถ้าเกิดเดินหนีไปก็รอดแล้วครับท่านผู้ชม ไหนๆก็ได้เล่น sniper แล้วขอเฉิดฉายกับ snipe เลยก็ได้นะครับน่า โหผมยิงอะไรวะเนี่ย ให้ตายเถอะนี่เล่น snipe อยู่จริงหรือเปล่าครับเนี่ย มาแล้วครับท่านผู้ชมเรียบร้อยเมื่อกี้นี้ที่ยิงลมไปก่อนหน้านี้ถือว่าไม่นับก็แล้วกันนะครับ เรานับแค่ตอนที่เรายิงโดนเท่านั้นครับ ระเบิดฟรีย้อยมา1คนครับท่านผู้ชม เอ้ยเพื่อนตายว่ะเฮ้ย โอเค อย่างน้อยก็ได้เล่น sniper แล้วครับ อะไรล่ะครับเพื่อนโผล่แค่ขาผมก็ยิงแค่ขานั่นแหละครับ เพื่อนผมมีการทีมหรือเปล่าวะเนี่ยลองปาทิ้งดูสักคนหนึ่งดีไหมครับ <laughs> อย่าหาทำนะเว้ยท่านผู้ชมแม่งโคตรเกรียนเพื่อนเลยครับเล่นอย่างนี้ เล่นเหมือนเดิมครับแช่งให้เพื่อนตายท่านผู้ชมเพราะถ้าเกิดเพื่อนไม่ตายผมก็ไม่มีปืนเล่นครับเอาพกไปยิงศัตรูเราก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วว่ามันไม่ค่อยคุ้มกันสักเท่าไหร่ อ้าวแล้วเลือดผมก็ไม่ให้มาอีกเกมคุณภาพจริงๆเลย อ้าว เลือดผมยังไม่มาอีกนะครับเนี่ย เพื่อเอ็งมาตอนนี้เพื่อ เออมีแค่นี้เราก็เล่นแค่นี้ครับท่านผู้ชม ใครจะอยู่ต่อกันเราว่าวิ่งสิครับเฮ้ย ทางใครทางมันนะครับอย่างนั้น รวมกันเราอยู่แยกหมู่เรารอดครับ ฟาร์มาสยาวมีอยู่ครับท่านผู้ชม ก็เอาดิครับเพื่อน ก็ผมได้เล่นปืนโปรดของผมแล้วอะครับ ศัตรูอยู่หน้าผมครับ ถอยสิครับ เดี๋ยวผมไปเอาปืนทางอื่นก่อนก็ได้ครับท่านผู้ชม <laughs> มันไม่มีปืนให้ผมเล่นแล้วอะครับ ตรงนู้นมีปืนให้ผมเล่นอยู่ โอเคเขายิงไม่โดนผมครับ เสียงเท้าไม่ได้หลุดตรงนี้ครับท่านผู้ชม
ทีมของคุณพ่าย
อ้าวเฮ้ย เออ ยังดีที่ตัดของศัตรูมาด้วยครับ เฮ้ย ได้เวลาดูดปืนร่วมทีมแล้วเว้ย ได้แล้วเว้ย อ้าว ศัตรูเขาได้วิ่งเหรอวะเฮ้ย อ้าว เป็นยังไงล่ะ ดันเข้ามาถึงถิ่นผมไง เจอเข้าให้รู้เรื่องดิเพื่อน แล้วผมจะไปเอา
ทีมของคุณพ่ายแพ้
สำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ